สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถหลุดจองนะคะ ก็มารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับรถสีดำนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลย เป็น Honda City นะคะ รุ่น 1.5 ตัว S นะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี 2019 สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมนุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับตัว Honda City สีดำคันนี้นะคะ ตัวรถเนี่ยเป็น 2019 นะคะ นี่จะเป็นโฉมนี้เลย ด้านหน้าก็เป็นการออกแบบตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมหนาๆนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Honda เนาะซึ่งแน่นอนว่าตัว Honda เองนะคะ ถือว่าเป็นรถที่มีโครงสร้างบอดี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย ถัดจากโลโก้แบรนด์ Honda ลงมานะคะ จะเป็นในส่วนของตัวรังผึ้งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวระบายความร้อนนะคะ จากเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีเลย ถัดมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ 5 กไก่วแหวน 7264 จังหวัดกรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าก็จะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย ถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะนี่สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ multi reflector นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ daylight นะคะ ที่เป็นหลอด LED เป็นเส้นนะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย ถัดมาที่ด้านล่างนะคะคันนี้ก็มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันเลย ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับล้อของเขานะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ ตัวนี้เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยแข็งแรงนะคะรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย ได้เป็นล้อขอบ 15 กันไปเลย รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยมือ แต่ว่าการปรับกระจกนะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้า ซึ่งจะมีปุ่มควบคุมอยู่ภายในตัวรถนะคะ แล้วก็ได้ฝาครอบเนี่ยเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานเลย ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มนะคะกำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกจะได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้ง4บานเลยเดี๋ยวนุ่นถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกันนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนั่นก็คือสีของตัวรถนะคะ เป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดนะคะ คมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาอยู่ครบ และตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อมาอย่างแน่นอน ถัดมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 รองรับ E20 E85 ด้วย ต่อมาในส่วนของด้านบนหลังคานะคะ จะมีในส่วนของครีบฉลาม ตัวนี้ก็ไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุ กระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในตัวรถ กระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ย ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ มองเห็นระดับสายตาค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากเมทัลลิกสีเทานะคะ ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Honda อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถกดค้างนะคะ ที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระก็จะเด้งออกมาแบบนี้นั่นเอง และดูภายในของเขานะคะ เห็นไหมตัว Honda เองถือว่าเป็นซิตี้คาร์ที่มีห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างเป็นอย่างมากเลยนะคะ เก็บของได้เยอะจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญถือว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่อนข้างน้อยมากๆเลย เปิดมาด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะต้องมีเตรียมไว้ให้คุณลูกค้านะคะ ครบเลยเนาะ รายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวจะเป็นสีเปลือกไข่สีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันทั้งหมดเลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ รับประกันว่าไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ นุ่นรีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นกันอย่างชัดๆไปเลยนะคะนี่รายละเอียดที่มาจากโรงงานเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ แม้กระทั่งขอบยางห้องเก็บสัมภาระเองก็ไม่มีรอยฉีกขาดด้วยนะคะ อันนี้ก็พาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กัน เริ่มกันที่แผงประตูด้านในกันก่อนเลยนะคะ นี่มือเปิดประตูด้านในก็เป็นสีดำนะคะ ถัดมาจะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ตัวกระจกทุกบานเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นะคะ ข้างๆเบาะตรงนี้นะคะ เปิดออกมาได้เลย จะเป็นในส่วนของหมายเลขตัวถังของรถคันนี้นั่นเอง ซึ่งตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะ ต่อมานะคะนี่ปุ่มสีเขียวๆเป็นปุ่ม Econ Mode แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้าง ซึ่งเป็นแบบระบบไฟฟ้า มีโหมดการลื่นไถลแล้วก็เป็นปุ่มสำหรับไฟตัดหมอก มาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวน 1 คู่หน้านั่นเองอ่ะมาดูกันในส่วนตัวเลขไมล์กันสำหรับตัวรถคันนี้ปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 91,184 กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆ นะคะ ไม่ได้เหี่ยวไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลย คอนโซลตรงกลางจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ ระบบแอร์นะคะ เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นความแรงอัตได้ตามใจชอบเลยนะคะนี่ แล้วก็เกียร์นะคะ ของเขามาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงสำหรับตัวเบาะเห็นไหมคะว่าพลาสติกที่หัวเบาะนะคะ ยังแกะไม่หมดเลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรถใหม่มือเดียวสภาพป้ายแดงเลยนะคะนี่สังเกตที่รอยช้ำของเบาะคนขับเห็นไหมคะว่ารอยช้ำน้อยมากๆเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีนะกลิ่นใหม่ภายในรถยังอยู่เลยสำหรับตัวเบาะผ้าสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้าที่ระบายความร้อนได้ดี และตัวสีดำนะคะ ก็ดูแลได้ค่อนข้างง่าย ในส่วนของที่บังแดดเห็นไหมคะพลาสติกด้านหน้ายังแกะออกไม่หมดเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังโอ้โหพลาสติกที่เบาะด้านหลังนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เห็นไหมยังสภาพยังอยู่ดีเลยนะคะนี่เห็นไหมคะมีฝุ่นเล็กน้อยเท่านั้นเองนุ่นบอกเลยว่ากลิ่นใหม่สำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยยังอยู่เลยนะคะ ภายในค่อนข้างกว้าง นั่งเหยียดเท้าได้สบาย ด้านล่างก็มีถาดยางรองมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังค่อนข้างกว้างนะคะเนี่ยเพดานด้านบนคือไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลย ซึ่งบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะคะนุ่นบอกเลยว่าเหมือนได้รถป้ายแดงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาประหยัดจากป้ายแดงไปนะคะ บอกเลยว่ามากกว่า 200,000 บาทอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้เนาะ มาเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลย สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม ไม่ผ่านการติดตั้งแก๊สอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ไม่มีการเปลี่ยนสีกลับสีมา ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ นี่เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะน็อตแก้มสีเดิมนะคะเห็นไหมที่คานด้านหน้าเม็ดอาร์คที่คานก็อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะเห็นไหมทุกอย่างนะนุ่นบอกเลยว่าสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แต้มสีทุกสีจากโรงงานก็อยู่ครบ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์นะคะ และน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวา เห็นไหมในส่วนของฝากระโปรงก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์มอกนะคะ ก็สภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ เล่มทะเบียนสามารถตรวจสอบได้ทุกคันเลย และที่สำคัญนะคะ เรามีในส่วนของบริการหลังการขายดูแลในส่วนของตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ ถึง 180 รายการเลย 1 ปีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถสีดำที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้นะคะกับ Honda City 1.5S นะคะ ปี 2019 นะคะคันนี้เลย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งตั้งขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ